สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับ Roblox ใน map Ice Cream Van Simulator นะครับ จะเป็นการจำลองการขายไอศครีมนั่นเองนะครับ แล้วอันนี้อะไรไอติมผีแล้วเนี่ย <laughs> อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการสอนนะครับ เราลองดูกันนะครับ ว่าเขาจะสอนวิธีการขายไอศครีมเราอย่างไรบ้างนะฮะ เดินไปที่ร้านไอศครีมที่มันกระพริบอยู่ครับ แล้วซื้อหุ้นแรกของเรา โอ้โห อันนี้คือไอติมรสแรกนะครับ ราคา0 บาท ซื้อมาแล้วครับ คลิกที่ตัวละครที่เป็นมิตร คนนี้เหรอ อ๋อ นี่ไง เขาอยากได้ไอศครีมวานิลานะครับ นี่ โห เรียงแถวกันเข้ามาเลย คือคนที่ต้องการไอศครีมของเราเนี่ย ก็จะมีข้อความขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหม ว่าจะต้องการซื้อ เอาไอติมไหมครับ ใครเอาไอติมรสวานิลามั่งครับ มีมาขายเยอะเลย คนนี้เอาไหม นี่ครับ 1 แท่ง โอ้โห กำลังดูดกินอย่างเมามันครับ คนนี้อ่ะ โอ้ ไอศครีมเมอร์ จัดไป 1 ชิ้น อ๋อ นี่ครับ เอา เราขายไอศครีมของเราไปได้แล้วนะครับ อันนี้มันก็จะหายจากสต็อกเรานะครับ อ๋อ เราต้องไปซื้อเพิ่ม อ๋อ นี่คือขั้นตอนการขายนะครับ ก็ต้องมาซื้อของเพิ่มที่ร้านขายไอศครีมนะครับ ก็มีรสอะไรอีกครับเนี่ย อ๋อ นี่ซื้อทีละ10 ชิ้นเลยครับ วานิลา โอ้นี้เงินเรายังไม่พอซื้อ โอ้เอาวานิลาไป100 ชิ้นเลย นาย โอ้คนรอกินไอศครีมวานิลากันเพียบเลยนะครับ จัดไปชิ้นละ$1เท่านั้นนะ เฮ้ย แจกจ่ายแจกจ่ายครับ แจกจ่ายไอศครีมให้ทุกคนครับ โอ้โห กินรสวานิลามากจนตัวเป็นสีขาวแล้วนะครับ โหอันนี้เขาบอกว่าอร่อยจัดครับ yummy yummy หมดแล้ว ขายหมดอย่างรวดเร็ว โอ้ อันนี้คือร้านขายอุปกรณ์นะครับ ก็มีถาดเดียว อันนี้เป็นอะไรอ่ะ โห ทีละ3แท่ง ก็อันนี้แบ่งเป็นชั้นเลยครับ โอ้โห อันนี้ต่อไปเริ่มพัฒนาขึ้นมาเป็นรถเข็นนะฮะ อ๋อ อันนี้ก็เป็นที่เห็นแถวบ้านเราครับ ก็จะมีคนปั่นรถเข็นขายไอศครีมมาอย่างเงี้ยครับ อันนี้มีตัวอย่างให้ดูด้วย โห อันนี้คือระดับสูงนะครับ เป็นรถขายไอศครีมนะครับ มีเครื่องทำไอศครีมโคนด้วยฮะ อันนี้ยิ่งหนักเลยครับ รถแวนขนาดใหญ่ครับ เป็นรถ10 ล้อเลยฮะ คนนี้ขายบนเรือด้วยเหรอ ขายบนเครื่องบินก็มา ขายยันนอกโลก โอ้ my god แล้วก็เป็น อันนี้เป็นรถไฟเหรอ แบบใหม่อะครับ โอ้ อันนี้ขายกันในอวกาศเลยวะครับเนี่ย ไอศครีมวานิลาเราหมดแล้วครับ เดี๋ยวต้องไปเติมกันนะครับ ตอนนี้เงินเรามีแค่11ดอลลาร์นะครับ ซื้ออะไรได้มั่งฮะ วานิลา10ชิ้น ไม่ได้ครับ อันนี้เต็ม อ๋อ ต้องไปอัปเกรด ขายได้แค่10ชิ้นเองเหรอ ทุกคนช่วยกันอุดหนุนหน่อย พ่อค้าจะไปอัปเกรดร้าน เอาไปครับ คนละ1แท่ง อร่อย อร่อย หรือ2แท่ง ยัมมี่สุดๆ อร่อยไหมทุกคน ครับ เรามาดูครับว่าซื้อถาดไอศครีมที่บรรจุได้มากขึ้นราคาเท่าไหร่ฮะเนี่ย โอ้200ดอลลาร์ตังค์ไม่พอ เอาวานิลาไปกินทุกคน ตอนนี้พ่อค้าขายได้แค่รสชาติเดียวเท่านั้นครับ เพราะว่ายังทุนน้อยอยู่ฮะ ไอศครีม ไอศครีม ไปเลย เอาไปเลย คนละ1แท่ง ตอนนี้ก็ตัดภาพมาที่การเก็บเงินของเราได้200กว่าเหรียญแล้วนะครับ เราก็จะไปอัปเกรดอุปกรณ์เพิ่มเติมกันนะครับ เพื่อขนไอศครีมให้ได้มากขึ้นนั่นเองฮะ วันนี้เราเป็น ถาดแบบว่า3แท่งฮะ3แท่ง3รสชาติ เฮ้ย ได้ cashback 100ด้วยเหรอ โห ครั้งต่อไปคือ 2K นะครับ เป็นกล่องขนาดใหญ่ โอ้ นี่ครับ มาแล้วครับ ใส่ได้3แท่งนะครับ เมื่อกี้ไม่ได้ครับ ลองไปกด ต้องไปกดอุปกรณ์ก่อนนะครับ อันนี้ก็ซื้อวานิลามาเพิ่ม แล้วก็สตรอเบอรี่เพิ่มอีกนะฮะ วานิลาเนี่ยขายไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เนี่ย ไปเลย โห ตรงนั้นหมู่บ้านนี้นะครับ ทุกคนต้องการกินไอศครีมรสสตรอเบอรี่กันนะฮะ โอ้อันนี้ก็แจกจ่ายสตรอเบอรี่เลยครับ โอ้อร่อยกันมากครับวานิลาแล้วก็มี คือโซนหมู่บ้านเนี้ย เป็นถิ่นของเราครับ ทุกคนต้องได้กินไอศครีมจากร้านเรานะฮะ ไอศครีมอร่อยอร่อยมาแล้วทุกคน รสสตรอเบอรี่นะรสใหม่ โอ้นับตังค์กันไม่ไหวแล้วครับ รอบต่อไปเรากวาดสตรอเบอรี่มาล้วนเลยดีกว่า30แท่ง ขายหมู่บ้านนี้หมู่บ้านเดียวพอ ปุ่มนี้ก็ใช้การกดเพื่อไปเกิดตรงจุดซื้อไอติมได้เลยนะครับ ซื้อไอศครีมหน่อยครับ อันนี้ก็มีแม่ค้าเริ่มมาขายตัดหน้าเราแล้วนะฮะ ต้องแบ่งพื้นที่กันขายดีนี่ ขาย3คนรวดเลยครับ คนนี้อยากกินจัดถึงกับแบบถอดเสื้อออกมาเลยนะครับ บอกว่าโอ้โห อากาศร้อนๆอย่างนี้ ต้องได้ไอศครีมสักแท่งนะครับ เธอมีรสช็อกโกแลตไหมอ่ะโอ้โหยังไม่มีเลยร้านยังไม่มีทุนลงของเลย เดี๋ยวค่อยมาขายใหม่แล้วกันนะ <laughs> รสช็อกโกแลตไปขายมันดีกว่า นี่ครับ30แท่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ทุกคนว่ารสช็อกโกแลตเนี่ยจะขายได้กำไรแท่งละกี่ดอลลาร์นะฮะ ไปเลย ทุกคนพ่อค้ารับไอศครีมช็อกโกแลตมาแล้วนะครับ ลองกินอุ้ยได้20ดอลลาร์ โคตรคุ้ม แต่เดินไกล เอาไปเลย ช็อกโกแลตทุกคน ไอศครีมช็อกโกแลตรสใหม่ แค่20 ดอลลาร์เท่านั้นนะครับ 20 ดอลลาร์ก็ตีเป็นเงินไทยประมาณ600กว่าบาท โอ้โห ตรงโซนที่เรานำไอศครีมรสช็อกโกแลตไปขายเนี่ย ก็จะมีคนที่ต้องการกินรสมะนาวเพิ่มด้วยนะครับ ติดไปสัก10แท่งนะครับ ลองขายรสชาติใหม่ดูครับว่าจะขายดีเหมือนรสช็อกโกแลตหรือเปล่านะฮะ เพราะว่ารสช็อกโกแลตเนี่ยเราขายดีจัด อันนี้จะเป็นคนที่ต้องการกินรสมะนาวนะครับ ใส่เสื้อสีขาวจั๊วนะครับ โอ้โห มะนาวได้38 ดอลลาร์เลยนะครับ โคตรดีอ่ะ ราคาดีมาก แต่ว่าพ่อค้ากว่าจะมาถึงเนี่ย เดินแบบขาลากกันเลยนะฮะ เดินไกลสุดๆ ตรงนี้ก็มีคนที่ต้องการกินรสมะนาวเหมือนกันนะครับ มาเขาจะเหม่อลอยมองไปทางด้านนู้นกันฮะ เฮ้ย อ๋อ ไม่ได้เหม่อลอยครับ อันนี้เขาตั้งแคมป์กันอยู่นะครับ เอารสมะนาวมาขายแล้วทุกคน พ่อค้าวันนี้ยังขายไม่หมดเลย ไม่มีใครรับซื้อพ่อค้าเลย นี่มีลูกค้าที่ต้องการกินรสเชอร์รี่เยอะครับ เราก็เลยรับรสใหม่มาขายเพิ่มเลย แต่ว่าทุนสูงมากนะเนี่ยรสเนี้ย เฮ้ย 1ชิ้นได้68 ดอลลาร์ เอาเลยครับ นี่อยากกินรสเชอร์รี่ใช่ไหม โอ้โห ดูหน้าคนนี้ อร่อยมากครับ ดูหน้าตา นี่ ได้ไอศครีมรสเชอร์รี่เข้าไปครับ ยิ้มแย้มทุกคน เหลือแค่5แท่งสุดท้ายเท่านั้นนะครับ แล้วก็อันนี้มีรสมะนาวด้วย นี่ตอนนี้เราเก็บเงินได้ 2,000 ดอลลาร์แล้วนะครับ ก็จะไปซื้ออุปกรณ์ชิ้นใหม่นะครับ เพื่อเพิ่มความจุไอศครีมของเราให้มากขึ้นนั่นเอง โอ้โห อันนี้เป็นแบบว่าเป็นตู้นะฮะ อัปเกรดครับ ได้รับเงินคืนจากการซื้ออีก 250 ดอลลาร์ครับ โห ดูตู้ไอติมของเราครับ เท่มากฮะ แต่แบบยกทีกล้ามขึ้นอ่ะ โห แพงมาก ลองดูครับ นี่มีเชอร์รี่เพิ่มเข้ามาอีก9แท่งนะฮะ เดี๋ยวเอาไปขายทำกำไรก่อนครับ เพราะว่าซื้ออุปกรณ์มาก็ใช้ทุนสูง ใครอยากกินมะนาว ใครอยากกินเชอร์รี่ เอามาแล้ว โอ้ คนนี้เขาอยากกินช็อกโกแลตเหรอ เย้ ตอนนี้เราก็ได้ทุนซื้อสินค้ามาเพิ่มอีก600 ดอลลาร์นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะมาขายไอศครีมแบบนี้ก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปเข้ามาเล่นแบบนี้กันได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ